ทุนได้ เอา ลงทุนเงินดิจิทัลลงทุนกับใครฮะ ลงที่ไหนครับ convert เป็นเงินได้ไหมแปลงเป็นเงินบาท แล้วแปลงยังไงใครรับ มันไม่มีคำตอบอะครับ นั่นคือปัญหาว่ามันไม่มีความชัดเจนนะฮะจะช่วยคนที่มีรายได้น้อยผมไม่ขัดข้องเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ไม่ใช่ เอาเงินที่ต้องกู้มาประเทศนี้ต้องกู้มา แล้วไปให้เจ้าสัวบอกช่วยใช้เงินหน่อยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยผมกระตุ้นเศรษฐกิจ คนรวยทั้งสิ้นเลย มีที่ไหนเขาทำกันนะฮะ นี่ไม่ใช่เท่าเทียมฮะการให้เท่ากันคนรวยคนจนเอาไปใช้นะ10,000 บาทมีความหมายกับคนคนหนึ่ง มากกว่าคนที่มีเยอะ เอา10,000 บาทให้ไปใช้เขาไม่ได้สนใจเลย เห็นไหมฮะแต่เงินนี้ใครฮะเงินใครครับ เงินต้องกู้มาทำอย่างนี้ต้องอธิบายฮะถ้าให้เท่ากันเหลื่อมล้ำทันทีครับ เอาเป็นว่าไปถามนักเศรษฐศาสตร์ทั้งโลกนะ ว่าวันนี้ประเทศไทยจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ไหมไม่ใช่ครับ เราต้องแก้ที่ปัญหาพื้นฐาน ความสามารถในการแข่งขัน นะฮะ เรามีต้นทุนการเงินสูงมาก ส่วนต่างดอกเบี้ยสูงมากทำไมไม่แก้ตรงนั้น เรามีต้นทุนพลังงานสูงมาก แต่วิธีแก้แทนที่จะแก้โครงสร้างการคำนวณราคาโดยการเกลี่ยต้นทุนเพื่อความเป็นธรรม กับ ใช้วิธีเอาเงินงบประมาณ ไปชดเชย เอ๊ะอย่างนี้มันใช่หรือเปล่าครับ ทุกคนที่เป็นอยู่ในคณะรัฐมนตรีมีความรับผิดชอบนะฮะ คือหลายคนก็ออกมาพูดแล้วครับว่าทำอย่างนี้มันถูกกฎหมายหรือเปล่า นั่นข้อแรกนะฮะด่านแรกคือถูกกฎหมายไหม คุณเอาเงินที่ต้องกู้มาไปใช้ลักษณะนี้ถูกหรือผิด นั่นข้อแรกเลยนะฮะอันที่สองเอาเงินที่ต้องกู้มาไปใช้วิธีไหนเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งอันนี้ต้องอธิบายให้ได้จนถึงวันนี้ยังไม่ชัดนะครับ อันที่สามทำไมต้องเป็นดิจิทัล นะครับเพราะว่าจนถึงวันนี้คำอธิบายผมไม่เคยได้รับคำอธิบายหรือประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยไม่เคยได้รับไม่ได้เคยได้ยินเลยฮะ ทำไมต้องเป็นดิจิทัล ทำไมเอาเงินไปเข้าบัญชีแล้วมันยุ่งยากขนาดไหนไม่ต้องมีต้นทุน แล้วใครจะเป็นคนทำ คนที่ทำนี้ ให้หลักประกันอะไรบ้างในการที่จะไม่เอาข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งมีค่ามหาศาลนะ ละเมิด เอาไปใช้ จะทำยังไงดีแล้วถ้าคนเหล่านี้เอาข้อมูลไปใช้ในต่างประเทศซึ่งง่ายมาก เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำผิดในประเทศ มีนะฮะในโลกนี้มีคนทำอย่างนั้น รัฐบาลมีหลักประกันอะไรว่าจะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เห็นไหมครับมันมีคำถามที่ต้องได้รับคำตอบที่ดีนะครับแล้วก็จริงๆถ้าจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันระยะยาว ลดต้นทุนราคาสินค้าลดต้นทุนพลังงานให้เป็นธรรมฮะไม่ได้ต้องการให้อุดหนุนแต่ให้เป็นธรรมไม่ใช่ให้บริษัทพลังงานรวย300,000 ล้าน ปีที่แล้ว300,000 ล้าน ปีนี้ก็คงไม่น้อยกว่านั้น ในขณะที่ประชาชนเป็นคน อุดหนุน ทำไมราคาก๊าซที่เข้าโรงไฟฟ้าที่ปั่นไฟให้ประชาชนแพงกว่าที่เข้าปิโตรเคมีเท่าตัว ตอบให้ได้สิครับสิ่งเหล่านี้ฮะแก้ตรงนี้ผมจะสรรเสริญเลย วิธีไหนก็ทำเถอะ แต่ไม่ใช่เอาเงินไปอุดหนุนนะ ถ้าให้ผมคำนวณเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยประมาณ10 ล้านคนบวกลบ เป็นผมให้คนละ 20,000 ผมยังไม่ติดใจเลย เพราะมันตอบโจทย์ชีวิตเขามากกว่า เจ้าสัวที่มีแสนล้านมีหมื่นล้านเอ้ามี1 ล้านก็พอเอาไม่ต้องแสนล้านหรอก คุณเอาไปให้เขา10,000 บาทเนี่ยมันตอบอะไรเขาฮะ ใช่ไหมฮะ เรากำลัง ขับเคลื่อนสังคมนี้ให้มีค่านิยมแบบไหนครับ ผมว่ารัฐบาลก็มีหน้าที่ ที่จะขับเคลื่อนสังคมให้มีค่านิยมที่ถูกต้อง